ปัญหาที่เจอประจำ สำหรับผู้สูงวัยนะครับ หรือ หลายๆคนอาจจะยังไม่สูงวัยก็เจอปัญหาคือ สายตาเวลา สายเข็มจะมีปัญหานะครับ ยิ่งได้เข็มเล็ก เข็มเล็กก็ยิ่งยากนะครับ ยาก เข็มเล็กก็ยิ่งทำยาก ก็ได้ เพียงไอเดียนะครับ เราจะมาทำเครื่องมือ ง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ อย่างที่หนึ่งก็คือ สายไฟเก่านะครับ อันนี้รื้อมาจาก power supply ของคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ power supply มันชำรุด เกินที่จะซ่อมได้แล้วนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองก็ กรรไกรธรรมดาครับกรรไกร อย่างที่สามคือ หลอดดูด เครื่องดื่มจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสนะครับ หลอดเครื่องดื่ม ขวดเล็กๆนะครับ จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส หลอดนะครับ มาดูวิธีทำง่ายๆครับ จะยาวต่อเลยแบบไม่ตัด ต่อนะครับ เพราะมัน ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกนะครับ เราเลือกสายไฟที่เส้นลวด หรือว่าเส้นลวดด้านในคงจะไม่ใหญ่เท่าไหร่สีเหลืองแล้วกันจะได้ดูง่ายดีนะครับ แล้วกะลงมาประมาณสัก หนึ่งข้อนิ้วนะครับ ประมาณสักหนึ่งข้อนิ้ว แล้วคัตเตอร์กรีดเบานะครับ คัตเตอร์กรีดเบา เพื่อจะลอกเอา ฉนวนออกนะครับ เดี๋ยวลอกเอาฉนวนออกจากสายทองแดงนะครับ แล้วเราก็ดึงกรีดไปพอถึงสายทองแดงนะครับ แล้วก็ดึงฉนวนออกจากสายทองแดง ดึงปั๊บมาอย่างนี้ได้อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็เว้นระยะต่อมาอีกสัก กะนิ้วหนึ่งเลยก็ได้อ่ะกะนิ้วหนึ่งข้อนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ กรรไกรตัดนะครับ กรรไกรตัดปุ๊บนะครับ นี่แล้วก็ได้อุปกรณ์นะทีนี้นะครับ เราจะใช้ส่วนไหนที่ใช้ประโยชน์นะครับ เราเลือกมาเส้นหนึ่งนะครับ เลือกมาเส้นหนึ่ง นี่ครับเลือกมาเส้นหนึ่ง เอาเตรียมไว้ก่อนเส้นหนึ่งก็เตรียมไว้ก่อนนะครับ ส่วนที่เหลืออีกทั้งหมดนะครับ เราสำรองไว้ทำทีหลังได้อีกหลายครั้งนะครับถ้าเผื่อเส้นนี้ขาดนะครับ แต่เราเก็บไว้ยังไงเก็บไว้ตรงนี้ครับม้วนนะครับ ม้วน ม้วนกะว่าให้มัน คับกับรูหลอดเครื่องดื่มนะครับ ไม่หลวมเกินไปนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ทำงี้ ขอโทษนะครับลืม นะครับ เราต้องพับตัวนี้ลงมาก่อนนะครับ พับเส้นที่เราเลือกไว้นะครับพับลงมาก่อน เหลือปลายโผล่เป็นบ่วงอย่างนี้ครับเป็นบ่วงอย่างนี้ครับ นี่ครับ ปลายผลบ่วง นี่ครับ แล้วเราก็ม้วน นะครับ เพื่อใช้ในคราวต่อไปนะครับและจะได้ ฟิตมันจะเป็นบ่วงนะครับ ดูดีนะครับจะเป็นบ่วงนะครับ เป็นบ่วงนี้นะครับ ให้ปลายค่อนข้างแหลมนิดนึงนะครับ เล็กหนึ่งก็ได้ มันจะไม่ชัดนะครับเดี๋ยวทำให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็หลอด เครื่องดื่ม แลคโตบาซิลลัสนะครับสอดเข้าไปเลยนะครับสอดเข้าไป ในหลอดเครื่องดื่มนะครับ ก็ให้แน่นๆนะครับ แน่นไม่แน่นเท่าไหร่ก็ได้ ไม่หลุดหรอกครับไม่หลุดง่ายๆหรอกครับ นี่ครับ อุปกรณ์ง่ายๆนี้นะครับจะ ทำง่ายๆอย่างนี้แหละครับแต่จะช่วยเราได้เยอะในการ สอยเข็มสนเข็มนะครับโดยเฉพาะ ผู้สวสูงวัยนะครับ ตัดออกหน่อยนะครับเป็นสั้นให้เก็บง่ายๆนะครับ อันนี้เก็บไว้ประจำเครื่องไอ้ชุด เย็บปักถักร้อยเย็บเข็มนะครับดูวิธีใช้งานนะครับ เข็มนี้รูเล็กนิดเดียวนะครับ เราจะมองเห็นง่ายถ้ามีลวดทองแดงนี้เราสอดเข้าไปก่อนนะครับ เราสอดเข้าไปใน รูเล็กที่มันเล็กมากนะครับ สอดเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับมันจะสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ได้นะครับได้เรานี่ ปลายเส้นด้ายเรานะครับ ปลายเส้นด้ายเรา สอดเข้าไปในช่องในรูลวดทองแดงนะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงกลับนะครับ น่านออกมาแล้วครับ ได้แล้วครับ นี่ก็เครื่องมือง่ายๆนะครับเราเก็บไว้ประจำ ชุดเย็บปักถักร้อยไว้ซ่อมแซมเสื้อผ้าหรือ ซ่อมแซมเย็บอะไรที่เราจำเป็นต้องใช้เย็บใช้สนเข็มนะครับ ทำง่ายๆครับ แต่มีประโยชน์ มีประโยชน์นะครับ แล้วเราก็จะได้ เข็มรูเล็กๆนี้เราก็หมดปัญหานะครับ ครับ ลองทำดูนะครับไม่ยากครับ